ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณสมพร จากสูงเนินนะครับ ผู้ช่วยบ้านกล้วยครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณกรรณิกา ทองกล่ำนะครับ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณพ่อพรหมา นาคยอ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญนะครับ คุณลันดา ทองกล่ำ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญสี่ท่านนะครับ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับผม
น่าใส่ถุง เต็มแล้ว ได้กินทอดออกกัน
ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล
មកខាងផលស្រេចឯង
สมบัติ
ครับ
ร่างตนเขายังเผาไฟนะครับ ก็ขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่
ทำครั้งเดียวจบ
มนต์ครามนต์
ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญสี่ท่านต่อไปนี้นะครับ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ในชุดที่ 2 นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณนงเยาว์ เคารพนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณรัตนา คล่องแคล่ว ขอเรียนเชิญนายอากาศ ขอเรียนเชิญคุณบัวผัน กลพัฒน์ ขอเรียนเชิญสี่ท่านนะครับ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับผม
โอ้ ยิงโซ่สภาพมา
อันนี้แค่ที่เราเด็กก็ต้องได้เนี่ย
โอ้ คนน้อยเลยไม่ล้าง
โอ้ ไม่มีตัวมือกัน
คน
เป็นแบบนี้นะ
เยอะตัวจุ๊บอีน้อยสั้น
ยังไม่ตรงเลย
จะมีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกโยกนี้หนีพ้นได้ แต่นี้หนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ไปไม่พ้นสักคนเดียว ก็ขอกราบขอบคุณนะครับทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ครับที่ ให้เกียรติ เป็นตัวแทนในการทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญสี่ท่านต่อไปนี้ ให้เกียรติ ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณพิสารโทศกผู้ใหญ่บ้านคุณ ครับ ขอเรียนเชิญคุณมณีไพรพาริน ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสะอาด ขอเรียนเชิญ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัยโยธา ครูจากโรงเรียนบ้านคุณ ขอเรียนเชิญคุณภูมิจิตกาลพัฒน์จากบ้านภูขา ขอเรียนเชิญสี่ท่านนะครับให้เกียรติ ทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับผม
จำพุงก่อนสั่นก็มัน
จบแล้ว โอ้จุ่มลิ้นหนักหนักสักงัด
นี่นะ
อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น
อีมึนนะพวกนี้ละ
จะมีจนก็ต้องตายวายเป็นผี
ลับสกัดสกัดไอ้มวน
ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที
จะเพิ่มมันจะนักหน่อย
ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็ว ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า สี่รูป เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับผม
เอาไปงุยน้ำก็อีงุย เนาะ เนาะใช่เนาะเจ้า
งวยน้องในกี่เดือน
อร่อยอร่อย
นะครับซึ่งในการวางดอกไม้จันทน์นะครับก็ จะให้ประธานนะครับแล้วก็พระคุณเจ้าเท่านั้นนะครับที่
อ๋อเดี๋ยวเราเฮ้ยเซียนพระ
ขึ้นวางนะครับดอกไม้นะครับสำหรับในผู้มีเกียรตินะครับก็จะจัดสถานที่
อ่า วาง เฮ้ยเป็นเข้า
คือจัง
ให้วาง
งวดก่อนพ่อหน้าพ่อตา
ข้างล่างนะครับเพื่อ
ช่วง
งวด
เป็นการ
นี้
นี้เป็นเพิ่นบัดนี้
ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาด
เนาะ
ช่วงนี้เศร้าเป็นเส้นพระแล้วล่ะให้เส้นพระมันไปไกลสิเบิดก่อน
ของโรคระบาดโควิด -19 นะครับ
โอ้เดี๋ยวมางาน
หลวงตาอาจหลวงตาอาจ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
นะครับ ก็จับ
เนาะ
นะครับ แต่อย่าเพิ่งจับนะครับ เพียงแต่อธิบายนะครับ ก่อนที่จะวางดอกไม้จันทน์นะครับ
เออ เนาะ จองบู วานบู
นะครับ ก็จะวางดอกไม้จันทน์นะครับ ของพานด้วยกันนะครับ แยก